รีวิว Jet Fan Dot ตัวใหม่ล่าสุดจาก Luna เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบให้ดูว่าแรงแค่ไหน ปรับไว้ก็คือกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ135 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อย่างที่เห็นเลย มี แม่เหล็กด้วยนะคะ ก็คือถ้าเราถอดหัวเนี่ย ตรงนี้ก็จะเหมาะกับการเป่านะคะ ในที่กว้างๆ แต่ว่าถ้าสวมเข้าไปเนี่ย คือแรงลมมันจะแรงกว่า จะมี 3 โหมดนะ อันนี้คือโหมดแรกก็คือส่องธรรมดา ไม่มีกระพริบอะไร กดอีกรอบ อันนี้คือกระพริบ กระพริบเร็ว อีกรอบก็คือจะเป็นกระพริบช้าๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าปิดก็คือง่ายๆเลยกดอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าระดับ มีกี่ระดับ แล้วก็บอกแบตเตอรี่ด้วย ถ้าแบตจะหมดนะ มันก็จะอยู่ที่ ระดับที่1 แล้วก็จะกระพริบปิ๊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 บ อันนี้คือแบตจะหมดแล้วนะคะ แล้วก็เวลาชาร์จแบตเนี่ย เราจะมีสายชาร์จ Type C นะคะ แถมให้เลย ก็คือเสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็เวลาชาร์จเนี่ยไฟเขาก็จะกระพริบ ถ้าเต็มแล้วเขาก็จะครบ 3 จุดตรงนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงิน ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็เท่ด้วยนะ ตัวใหม่แล้วก็แรงมากด้วยนะคะ ลองทดสอบให้ดูนะคะ กับอีกตัวหนึ่งรุ่นหนึ่งว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือรุ่นเก่า จะต้องหมุน มันค่อนข้างแบบยุ่งยากวุ่นวายนะคะ ส่วนตัวใหม่เนี่ยคือมันเป็นแม่เหล็กเลย นะคะ แล้วก็ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มันก็จะมี เครื่องดูดฝุ่นนั่นแหละ หรือว่าหัวดูดฝุ่นนะคะ แต่ว่ามันจะไม่แรงเท่าตัวใหม่ นี่นะ อันนี้เขาคือแม่เหล็ก นี่แบบนี้นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ง่ายมากๆ กดแค่2ครั้ง อันนี้ก็คือระดับที่1นะคะ เป็นระดับที่1เนาะ กดอีกรอบนึง เป็นระดับที่2 กดอีกรอบนึง ระดับที่3ถ้าจะปิด กดค้างถ้าจะปิดกดค้างแบบนี้ ระดับที่4นะคะ ให้กดค้างไว้เลย อันนี้คือแรงสุด อุปกรณ์ครบเลยนะคะ ใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถกดลิงก์ได้เลยนะคะ จะมีลิงก์ให้กดนะคะ จะมีทั้ง Shopee Lazada และ TikTok นะคะ กดเข้าไปได้เลย บ๊ายบาย